Me too, เธอเป็นไงฉันเป็นด้วยในใจมีเธอมีเธอ every time.
สวัสดีครับ Netventure นะครับ วันนี้มาให้ดูของสะสมจากงานจับมือที่ผ่านมาเนี่ยเองนะครับ เป็นงานที่สนุกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูกันด้วยว่าไปเจอใครมาบ้างอะไรประมาณไหนสั้นๆนะฮะ โอเค มาดูกันสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ อันแรกก็คือ นี่เป็นพวงกุญแจของนิวนะครับ ราคาที่ได้มา 200 บาท พวงกุญแจอะคริลิก นี่เป็นรูปหัวใจตึกตักใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีชื่ออยู่ด้านหลังนี้ด้วย ทีม N5 นะฮะ อันนี้ราคายังอยู่เลย 200 บาท ผมไม่ค่อยเจอในกลุ่มขายของนะ ก็ลองไปดูนะครับ ตอนนี้มีให้สั่งซื้อแล้วด้วยนะ ทาง Official นะฮะ Shopee ต่อด้วยอันนี้เลย นี่นะ เป็นรูปชุดพิเศษที่ต้องสั่งซื้อเสื้อนะฮะของ Sayonara Crawl เป็นเสื้อเหมือนเสื้อฮาวายเนาะถึงจะได้รูปเซตนี้มานะครับ เป็นถ้าต้อง pre-order ก่อนถึงจะได้รูปชุดนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรูปอีกชุดหนึ่งอีกใบหนึ่งแถมกับเสื้อนี้ต้องรอให้เสื้อมาส่งกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งผมก็ไม่ได้สั่งไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอซื้อเอาเหมือนกันนะเอาละต่อมา เป็นอันนี้ครับ นี่ รูป GE นะฮะ ตอนน้องพูดขอบคุณนะครับ อันนี้มันจะมากับสินค้าใหม่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย ไม่รู้ว่าร้านอื่นจะแถมให้หรือเปล่านะฮะ จริงๆมันอยู่ในเซตนี้แหละ เป็นเหมือน pop-up อะไรสักอย่างนะ ต้องลองดูแกะพร้อมกันเลย นี่นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะหรือว่าด้านหน้า <laughs> เอาละดูซิว่าด้านในจะเป็นยังไงนะฮะ ก็อันนี้มันเปิดได้ เดี๋ยวนะฟ้าบโอ้ เจ๋งอ่ะ เป็น pop-up เป็นนะฮะ ขึ้นมาเป็นรูปอย่างเงี้ย เป็นเวทีงาน GE นะครับ ดูซิ มีรูป member นะฮะนี่น่าจะถ่ายรูปตามคนที่ได้ตำแหน่งนะครับ โมบายอยู่ตรงกลางนี่เลย นี่นะฮะ เห็นไหม ก็อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้นิวอยู่นี่เอง ใช่ไหม <laughs> มองไม่ค่อยชัดนะครับ อ๋อ นี่เป็นอะไร รายชื่อ ของเซมบัสึ Under Girl นะฮะ แล้วก็ Next Girl นะครับ สวยดีนะ ตั้งสวยๆได้เลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น Next Girl นะครับ หรือว่าเรียงตามชื่อตามตัวอักษรไม่แน่ใจนะ เอา <laughs> มีหลุดนิดนึงนะกาวหลุด โถ อ่ะ ติดนิดนึง โอเค ก็สวยดีนะครับ ไม่รู้ว่าผมเห็นขายแยกเลยนะ50 บาท แต่ร้านนี้เขาแถมมาให้เลยกับรูป อันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสินค้าของBNK Cafe นะครับ นี่ อันนี้เป็นแมกเนต นี่ น่ารักทีเดียวนะ ได้มา2อันเลย นะครับ <laughs> คืออันนี้ผมฝากเพื่อนซื้อ ส่วนอันนี้ ไปต่อราคาอันนี้มา <laughs> ก็ซื้อคู่กันได้มา อันนี้ละ80นะฮะลืมบอกราคาเลย อันนี้80อันนี้ได้มา800นะครับ ในงานตอนนั้นเห็น 1,200 นะ แต่ได้800มา แล้วก็อันนี้ เอ้ยจำผิด เอาใหม่ อันนี้นะครับ ได้มา80 บาท ซื้อคู่กับรูปนี้เลย รูปนี้ รูปนี้ อันนี้ได้มา800อันนี้80เป็น880นะเลข สวยทีเดียว อ่ะ แล้วก็อันนี้300นะครับ ได้มาพร้อมกับ pop-up ตัวนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้กับของของนิวที่ได้มาจากการ จับมือของ Sayonara Crawl นะครับ แล้วก็จะมีของเล็กๆน้อยๆที่ได้มาเพิ่มนั่นก็คือ อันนี้นะฮะ ยังไม่ครบเซตเลยกับรูปชุดนี้นะครับ ของ Heavy Rotation นะฮะ ก็เลยได้มาอย่างใบละ50 บาทเองนี่ อันนี้ของเนยก็น่าจะครบแล้วนะครับ อันนี้ของเจน อันนี้ก็เอามาให้ครบเซตนี้นะฮะ ท้องฟ้าเนาะ นี่ก็ได้ของฟอนต์มาด้วยนะครับ ของฟอนต์ก็น่าจะครบละ นะฮะ2ใบ ใบละ50 บาทหมดเลย นี่นะฮะ ก็ยังมีขาดอยู่ ผมยังเก็บแอคนี้ไม่ครบนะครับ น่าจะเหลือ น้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็เจนิสนะฮะ ถ้าใครมีก็ลองทักมาที่เพจ Netventure ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะฮะกับ การรีวิวของน่าจะเป็นหลักๆเป็นของนิวแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ยังไม่จบนะครับ ยังมีนี่ด้วย จากงานรถโชว์หลังจากงานจับมือนะครับ นี่เป็นแม่เหล็ก magnet นะครับ สวยมากเลยนะอันนี้ ตอนนี้ที่เห็นราคาไม่เกิน100นะครับ ก็ไปจับจองกันได้นะครับ อย่าลืมติดตามเพจ Netventure แล้วก็ YouTube Netventure 24 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6 feet 2 in a compact, no slack, but luckily the seats go.